การเสด็จมาครั้งที่สองจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และเกิดขึ้นทางกายภาพ เหตุการณ์นี้จะปรากฏให้คนทั้งโลกเห็นได้ เหมือนกับฟ้าแลบที่แลบข้ามท้องฟ้า จากตะวันออกไปตะวันตก การมาถึงจะมาพร้อมกับพลังอันมหาศาลและรัศมีอันตรการตา ซึ่งเป็นสัญญาณของเหตุการณ์ที่เป็นสากลและไม่อาจปฏิเสธได้ เมื่อพระองค์เสด็จกลับมา ผู้ที่ตายอย่างชอบธรรม จะกลับคืนชีพด้วยร่างกายใหม่ที่ได้รับเกียรติ โดยฟื้นจากหลุมศพของพวกเขา ผู้เชื่อที่ยังมีชีวิตอยู่จะได้รับการเปลี่ยนแปลง ร่างกายของพวกเขาจะกลายเป็นอมตะ ผู้เชื่อที่ฟื้นคืนชีพ และผู้เชื่อที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ต่าง ก็ถูกพาขึ้นไปพบกับพระเจ้าในอากาศ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการกลับมาพบกันอีกครั้ง ของผู้เชื่อกับพระคริสต์ พระเยซูจะเสด็จกลับมาเป็นกษัตริย์ เพื่อพิพากษาบรรดาประชาชาติทั้งปวง โดยแยกคนชอบธรรมออกจากคนอธรรม เขาจะเอาชนะมารร้ายอย่างเด็ดขาดและมัดซาตานไว้ ทำให้การปกครองอันชั่วร้ายของพวกมันสิ้นสุดลง หลังจากการพิพากษาครั้งนี้ พระองค์จะทรงสถาปนาราชอาณาจักรพันปีของพระองค์บนโลก ซึ่งเป็นช่วงเวลา 1,000 ปีแห่งสันติภาพและความชอบธรรม